สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟสบายดีไหมคะสวัสดีน้องสาวด้วยนะสวัสดีนะจ๊ะ
อยู่นี่อยู่นี่
สบายดีจ้า แล้วหนูล่ะหนูล่ะสบายดีไหม อยู่ข้างล่าง
มาช่วยยิง ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่ ข้างล่างข้างล่างศพบอสข้างหลังเองมีตัวหนึ่งนะ
เอาหมดแล้ว
สเกลให้เอ้า
ไม่เจอเลย
บ้านหลัง
โอ้ยโทษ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 
ตรงนี้เพื่อนเขาก็ไม่มาเก็บอะพี่
ยิงแตกไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเขาจะบินเขาน่าจะบินมา
บินเล่นอยู่นอกวง ล่วงครับ <laughs> ล่วง ไม่ต้องวิ่งเข้าวง
โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะ ไปละไปไกลแล้ว
เพื่อนล่วงตรงไหนเอ่ย
ขับรถกลับมา
เพื่อนล่วงอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายวงมันแรง ยิงล่วงไปตัวนึง น่าจะวิ่งเข้ามาทางผมเนี่ยตัวหนึ่งพี่
ปล่อยเขาคาน
นี่มีรถอยู่ตรงผมนี่ มีรถอยู่ตรงผม
มีคนคานที่ airdrop นะเขาจะมาเก็บเพื่อน
เนี่ยไปแล้วไปแล้วโอ้ไปเนี่ย
ไม่ยิงให้ตายไงพี่ยังไม่ได้ยิงให้ตาย เขาจะมาเก็บเพื่อน
ติด
ระวังสไนด์พี่ไฮ
ทนายจากตรงบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรจากตรงบ้าน
แตกหนึ่ง
สไนด์ล่วง
อยู่หลังรถนะอยู่หลังรถอยู่หลังรถอยู่หลังรถ
เขาฝั่งซ้ายพี่ไฮ
อยู่ในนี้อยู่นี่
ดีมากนั่นแหละนั่นแหละโยนระเบิดไป
น็อกสองแล้วพี่
น็อก น็อกสองแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
บอสมา
ตายแล้ว
พยาบาลมีตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
มีอยู่ใน เฮ้ยมันมีเสียงรอยเท้าแถวเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ล้มอีกหนึ่ง เขากำลังชุบอยู่
ไปช่วยยิงตรงนี้นี่
โคตรลุกเลย
โอ้ยช่วยยิงอยู่
เอ้า ล้มอีกหนึ่ง
เขาชุบไม่ได้ชุบไม่ได้เข้าเลยเข้าเลย เหลืออยู่ขอบวงตัวเดียวพี่ พี่ก๊อฟเลยขอบวงนะพี่ก๊อฟ
เอาแตก
ยังเหลือตัวหนึ่งนะ
AE หมดแล้ว
ไม่อีหมดแต่ยังไอ้นี่
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้หมาวิ่งหมาวิ่งมาหมาวิ่งมา
ยังอยู่นะ 44 44
ทิศหน้า60ทิศหน้า60โน
รอรับเลยรับเลยรอรับเลย บินแด่วมาขนาดนี้ มาแล้ว เรียบร้อย
อยู่ข้างหลังตัวนึงนะ
ลาก่อนครับ
มี AE
ตายแล้วตายแล้
ช้อปปิ้ง
ขอบคุณครับ
อ๋อมามีฮอเข้าอีก
มีฮอมาอีกมีฮอมาอีก
เอาค้างเอาค้าง
เอ้าวาร์ปวาร์ป
ลงลงลง
เอาเขาค้างไงพี่
เออน้องก็ว่าอยู่ทำไมมันว้าว
โอ๊ยกระตุกอะ
คนขับน่าจะกระตุก
ตุกมาก
ไปไหนแล้วเฮ้ยเขาจอดอยู่ข้างล่างป่ะพี่โยนตะเกียบไปหน่อย
มีฮอเข้าอีกมีฮอเข้าอีก
มีฮอมาอีกลำหนึ่ง
เก็บโหลดไม่หมดได้ไงฮะ
โดดลงโดดลงโดดลงข้างหน้าบอส
ลงบนหัว
ลูดลงไปแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
หน้าน้องนะหน้าน้องมี
นี่ไงอยู่ล่างมา ด้านนี้เนี่ยนะ
น้องเต็มต่ออยู่
พยาบาล
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หมดหมดตี้ครับหมดตี้
ตรงนี้อ่ะตรงนี้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ตรงวงพยาบาลอ่ะ
วิ่งไปได้ตัวหนึ่ง
ที่วิ่ง ไปแล้วยิงหลังแตกไปแล้ว
น้อง น้องได้หนึ่ง
ที่
เอาสไนสอยหลังไปแล้ว
ต้องมาอีกคันนึง
แล้วเขาเป็นอะไรกับตรงนี้วะเนี่ย โหลดมันเก็บไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
เสิร์ฟวะ
<laughs> โหลด
รถออกมาแล้วหน้าผมเนี่ย
อยู่หลังโหลดอยู่หลังโหลด
สามตัวอยู่นู่น
โหลดพี่ เฮ้ยแม่นเกินไปหรือเปล่าโอ้โห อยู่หลังหินหลังหินชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยตี
หมดหมดหมด
ไม่ชุบหน่อย
แล้ว
โอเค โอ้ quick scope ด้วย <laughs> quick scope ด้วย